สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราอีกครั้งนะคะ ตามสัญญา ทริปนี้เราจะพาไปเที่ยวน้ำตกทีลอซู อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะคะ การเดินทางของเรานะคะ จะเดินทางจากจังหวัดลำปาง โดยใช้เส้นทางผ่านทางอำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ เพื่อเข้าสู่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะคะ ระยะทางจากตากไปแม่สอดก็ใช้ระยะทางประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรนะคะ เส้นทางที่เราขับผ่านก็จะเป็นถนนกว้างนะคะ สี่เลน ขับตามทางไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงอำเภอแม่สอด ก่อนทางเข้าอำเภอแม่สอดนะคะ เราจะเห็นอนุสาวรีย์พระเจ้าตาก เราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ ไปทางอำเภอพบพระ จากแม่สอดไปอำเภออุ้มผางนะคะ เรามีระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งตลอดเส้นทางเนี่ย เราจะต้องวิ่งขึ้นเนินนะคะ เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีโค้งมากนะคะ เห็นเขาบอกว่ามีโค้งประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าโค้งนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ไม่ชำนาญเส้นทางเนี่ย ขอแนะนำให้ศึกษาหรือว่าดูคลิปประกอบก่อนเดินทางก็จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้เราเดินทางได้อย่างปลอดภัย อีกอย่างหนึ่งนะคะ ระยะทางก็ระหว่างทางที่เราเดินทางเนี่ย มันจะมีจุดพักเที่ยวซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนินพิศวงนะคะ หรือว่าเป็นอุทยานแห่งชาติตากสินมหาราช ศาลเจ้าพ่อพะวอ ตลาดมูเซอร์นะคะ น้ำตกพาเจริญ ม่อนหมอกตะวันนะคะ ซึ่งที่กล่าวมาเหล่านี้นะคะ จะอยู่ตามเส้นทางที่เราผ่านนะคะ ตั้งแต่อำเภอแม่สอดไปจนถึงอำเภอพบพระนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าเส้นทางก็จะคดเคี้ยวนะคะ แล้วก็เราจะเจอกับรถบรรทุกค่อนข้างมากนะคะ เพราะเป็นเส้นทางเศรษฐกิจ ขับรถต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นบ่อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแยกบ้านแม่กลองนะคะ ซึ่งจะเป็นทางที่จะต้องเข้าสู่น้ำตกทีลอซูนะคะ จากแยกนี้ประมาณสัก ห้าร้อย เมตรนะคะ ทางขวามือเราจะเห็นเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ตลาดสดนะคะ ซึ่งขอแนะนำนะคะ ผู้ที่เดินทางสามารถแวะซื้อข้าวของเสบียงอาหารกักตุนไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าระหว่างทางจากนี้ไปเนี่ย จะไม่ค่อยมีตลาดให้เราเลือกซื้อของกันแล้วนะคะ จากแยกแม่กลองมาจนถึงทางเข้าอุทยานแห่งชาตินะคะ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางเนี่ยใช้ระยะทางประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะคะ เมื่อมาถึงแล้วนะคะ เราจะเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อขอลงทะเบียนแล้วก็ชำระค่าผ่านทางนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ผู้ใหญ่ สี่สิบ บาท เด็ก ยี่สิบ บาท แล้วก็สำหรับรถที่เข้าไปก็ สี่สิบ บาทนะคะ ทริปนี้เราจ่ายไป หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ สำหรับบัตร ค่าผ่านทางเราต้องเก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปแสดงตรงจุด หน่วยพิทักษ์ป่าผาเลือดนะคะ ซึ่งห่างจากจุดนี้ไปอีกประมาณ สิบเอ็ด กิโล นะคะ เส้นทางที่จะไปถึงด่านผาเลือดนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางปูนสลับกับดินนะคะ เส้นทางจะคดเคี้ยวนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะมีหลุมมีบ่อนะคะ เป็นทาง adventure นะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบเดินทางตะลุยป่าโดยเฉพาะเลยนะคะ ดังนั้นรถที่นำเข้ามานะคะ ควรจะเป็น โฟร์ wheel ยกสูงนะคะ หรือจะเป็นขับสองล้อยกสูงก็ได้นะคะ ถ้าเป็นรถ เอส ยู วี ธรรมดา รถเก๋งธรรมดา ไม่ขอแนะนำให้มานะคะ ค่ะ เรามาถึง ด่านพิทักษ์ป่าผาเลือดแล้วนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวที่จองแพนะคะ เดินทางมาแล้วก็จะต้องมาต่อรถโดยสารเพื่อขึ้นไปที่น้ำตกทีลอซูนะคะ
ไปแล้วไปแล้ว
เมื่อถึงด่านนี้นะคะ เราก็แสดงบัตรผ่านให้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะยื่นบัตรผ่านให้เรา ก็ต้องเดินทางต่อไปอีกประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลค่ะ เพื่อไปถึงน้ำตกทีลอซูนะคะ เดินทางกันต่อเลยค่ะ ที่เห็นข้างหน้าเราไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ใช่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ธรรมดาค่ะ แต่ว่าเป็นฝุ่นจากรถคันข้างหน้านะคะ ซึ่งเป็นรถโดยสารที่รับนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาจากแพนะคะ ที่เขาต้องขึ้นไปน้ำตกนะคะ ก็มีเพื่อนร่วมทางนะคะ มาถึงทางเข้าแล้วค่ะ น้ำตกทีลอซูที่เราเตรียมตัวจะเข้าไปสัมผัสความเย็นของน้ำตกนะคะเดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันค่ะ เพื่อที่จะหาจุดกางเต็นท์กันนะคะ คืนนี้เราจะพักที่น้ำตกทีลอซูนี่เลยนะคะ ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ ใช้เวลาเดินทางเกือบชั่วโมงนะคะ จากด่านที่เราซื้อตั๋วครั้งแรกนะคะ เราต้องรีบกางเต็นท์ให้เสร็จก่อนสี่โมงเย็นนะคะ เพราะว่าการเข้าชมน้ำตกเนี่ย ควรจะเข้าก่อนสี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นอันตรายนะคะ เพราะว่าอาจจะมืดเร็วนะคะ ตอนนี้เต็นท์ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางเข้าน้ำตกกันเลยค่ะ
น้ำตกทีลอซู ใช้เวลาประมาณสามสิบ
ทางเข้าน้ำตกนะคะ จะใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เพราะว่าใช้ระยะเวลา ระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ ก็ ตอนนี้เรามาถึงประมาณเกือบ สี่โมงนะคะ ก็ต้องเร่งเดินทางกันนิดนึงนะคะ ระหว่างทางที่เข้าก็สามารถชมธรรมชาติข้างทางได้นะคะ ทางเข้าสะดวกค่ะ ไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อนนะคะ
เดินมาสบายเลยนะคะ ต้องเป็นทางดินเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ทำเป็นแบบนี้ กิโลเดียวค่ะ
เดินทางมา หนึ่ง กิโลเมตรแล้วนะคะ
ถึงแล้วได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะ
อีกครึ่งกิโลค่ะ
ห้าร้อยเมตรค่ะ ถึงน้ำตกแล้ว
มาถึงแล้วนะคะ จุดชมวิว เป็นลานชมน้ำตกนะคะ ซึ่งตรงจุดนี้ก็นักท่องเที่ยวเราก็จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะคะ วันที่เราเดินทางมาถึงนะคะ ก็เป็นช่วงเข้าฤดูร้อนแล้วนะคะ น้ำตกอาจจะไม่ค่อยแรงมากนะคะ แต่ความสวยงามก็ยังมีอยู่นะคะ มีหลายท่านบอกว่าควรจะมาช่วงหน้าฝนนะคะ ซึ่งเรามองว่าหน้าฝนเนี่ย น้ำเยอะก็จริงค่ะ แต่อันตรายก็น่าจะมีอยู่มากเช่นเดียวกันนะคะ เราอาจจะไม่ได้ลงเล่นน้ำตกเลยก็ได้นะคะ มาช่วงเวลานี้ถึงแม้จะเป็นหน้าแล้งนะคะ แต่ว่า น้ำตกเราสามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ
กลับก่อนนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ
โอเค ไป
ค่ะ สรุปแล้วนะคะ ทริปนี้เราอยู่ที่น้ำตกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราจะรีบกลับมาเพื่อทำอาหารมื้อเย็นกันค่ะ มื้อเย็นวันนี้พ่อครัวของเรานะคะ มีเมนูไก่ย่างนะคะ ปีกไก่ทอด ข้าวเหนียว น้ำพริก ผลไม้ค่ะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ ต้มแซ่บกระดูกหมู เมนูสุดยอดของบ้านเรานะคะ ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามทริปนี้ของเรานะคะ การเที่ยวน้ำตกทีลอซู อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง YouTube ของเรา เจ๊ไก่เที่ยวทั่วไทยในทริปต่อไปค่ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ